สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้องพบมาพ้อกันกับช่องสาวน้อยบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ พ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้มื้อนี้วันที่สิบหกอุ้ยมื้อนี้เลขออกตัวมื้อนี้ ซื้อเลขตัวใดเนาะผู้ใดถือหวยเนี่ยเนาะโอ้ผู้ใดได้เลขดีแน่เนาะมื้อนี้ สาวน้อยมาเฮ็ดงานแต่เช้าเลยมื้อนี้ตีห้าเด้อจ้าอยู่ทางไต้หวัน ตีห้าละจ้านี่ละ งาน เดี๋ยวเด้อ มือมือเดียว สัมภาษณ์เถ่าแก่บ่อยู่ <laughs> มาหดน้ำมันสิเป็นฟาร์มแตงเนาะจ้าเนาะ อยู่ในเฮา มาหดน้ำเพิ่นสิปลูกแตงเมื่อวานนี่พากันเฮ็ดอันนี้ล่ะเอาปุ๋ยเอาอัน อันนี้ทำความสะอาดไม่แล้วก็เอาปุ๋ยใส่เนาะจ้าเนาะ เอาปุ๋ยใส่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วช่องสาวน้อยบ้านนาเด้อจ้า มาเบิ่งสาวน้อยเฮ็ดหยังมื้อนี้ สาวน้อยพามาหดน้ำล่าง ล่างแตง ห้างข้างแตงเนาะบ้านเฮาเนาะ มองเพิ่นปลูกกันนะ มาเฮ็ดงานแตะเช้าเลยจ้ามื้อนี้ พุ่นนะ เป็นฟาร์มแตง เพิ่นสิปลูกแตงมื้อนี้ มาหดน้ำให้เพิ่นเมื่อวานนี้ใส่ปุ๋ย พ้อกันอีกแล้วใครเข้ามาเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวน้อยในเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดงานซอยกันนี่ส่งกำลังใจมาให้แน่ ตอนนี้ก็ตีห้าเด้อจ้าเด้อบ้านเข้าเจ้าตีห้า มาหดน้ำ หดน้ำสวนแตงก็เช้าเลยมื้อนี้ จะเป็นสาวสวนแตงนะคะ นั่นนะบรรยากาศบรรยากาศจ้าบรรยากาศเป็นยังไง มื้อนี้เพิ่นสิปลูกก็สั่นเพิ่นเลยให้มาหดน้ำให้ เขางานแต่เช้าเลยมื้อนี้ เป็นไงบรรยากาศบ้านเขาเจ้ายามเช้าเด้อนี่ ยามเช้ายามเช้ามาหดน้ำให้เปียกๆ ปลูกกะสิอีกอย่างเด้อจ้านี่ ปลูกในเช้าหน่อยบ่ได้ปลูกดอก มาหดน้ำให้เพิ่น หมู่บ้านนี่ก็ไปเก็บเตียง จนว่าหอด จนฮอดอันทุ่มหนึ่ง เมื่อวานมืดตื้อๆมันเหลือพ่อกระเทินนะเหลือพ่อกระเทินก็เลยบ่บ่เศร้าเก็บต่อไปฮอดทุ่มไป ก็ได้ชั่วโมงเฮ็ดงานเป็นรายชั่วโมงเนาะจังเนาะ พ่อกระเทินน่ะนะเก็บต่อไปเรื่อยๆอันนี้ก็สิหดหมดเด้นี่ มาหดผู้เดียว ตั้งว่าหลายล่อง เฮ็ดงานเป็นรายชั่วโมงคือกัน ใครเข้ามาเราฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้าเด้อ ส่งกำลังใจมาให้หน่อยนะคะ เอาพบพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็สั้นๆเดี๋ยวเบิ่งข้างนี้ข้างนี้เนี่ยสีสุดเลยล่ะนะ พบพ้อกันใหม่จ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย